สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้ดวงสวนนะครับเข้ามาติดตามนะครับหลังจาก การใช้นะครับของ ตัวกลุ่มปุ๋ยนะครับนาโนฮิมิแคลนะครับ ผสมนะครับกับตัว633นะครับของกลุ่มจักรนะครับที่ ราชกรูดนะครับสวนบางใหม่นะครับเป็นทุเรียนนะครับ อายุ5 ปีกว่านะครับ หลังจาก เริ่มนะครับตัดแต่งกิ่งนะครับเนี่ย นะครับตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อจะไว้ ลูกในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ตัดแต่งแขนงนะครับ ครับให้โล่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำโคนให้เตียนนะครับ เนี่ยเรามาดูนะครับผลงานนะครับที่ใช้ นาโนฮิมิแคลนะครับผสมกับ ปุ๋ยสูตรอินทรีย์เคมีนะครับของกราจักรธนูนะครับที่สวนบางใหม่นะครับตำบลราชกรูด นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยนะครับชุดสุดท้ายนะครับแล้วก็ ตัดแต่งนะครับ แขนงนะครับเพื่อจะไว้ ลูกนะครับ ไว้ดอกในฤดูกาลนะครับ 65/66 นะครับเนี่ยก็แต่ง แขนงแล้วนะครับ มาชมนะครับ การ ใส่ปุ๋ยไปนะครับปิด ชุดใบนะครับชุดสุดท้ายนะครับ ในพื้นที่ของ โซนทางจังหวัดระนองนะครับ ระยะ กลุ่มดอกนะครับน่าจะ ประมาณเดือนมกรานะครับ มกรากุมภานะครับ เพราะว่ายังติดฝนอยู่บ้างนะครับโซนนี้นะครับ ชุดใบนี้ก็นะครับ ก็น่าจะปิดอีกประมาณ ใบสุดท้ายนะครับอีกประมาณ2 เดือนนะครับ หลังจากใช้ ใส่ตัวนะครับนาโนฮิมิแคลนะครับ ตราไม้ขีดไฟนะครับ ผสมด้วยตัวนะครับ633นะครับกลุ่มจักรนะครับจากธนู นะครับ นะครับแปลงนี้ก็ นะครับคนเกษตรก็ มาดูแลนะครับแนะนำนะครับการ เดินปุ๋ยนะครับ ของตัวกลุ่มจักรนะครับ ก็ถือว่านะครับเดินยอด ได้สวยนะครับ ยอดก็ดำสมบูรณ์นะครับใบเขียวเข้ม นะครับใบใหญ่ นะครับ แล้วก็ใบหนาแล้วก็ ทำคลิปให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าการ <coughs> เดินปุ๋ยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ ตัวที่เคมีจ๋าๆนะครับใช้ผสมผสานนะครับ ระหว่างอินทรีย์เคมีนะครับก็ทำให้ ทุเรียนนะครับไปสมบูรณ์นะครับการสะสมอาหาร ได้ดีนะครับ การเดินยอดได้ดีนะครับ ลำต้นกิ่งก้านสมบูรณ์ นะครับ ทุเรียนนะครับอายุ ประมาณ5 ปีนะครับ ตัดแต่งแขนงแล้วนะครับ ก็ใบนะครับ เขียวเข้มทุกต้นนะไม่เขียว เล็ก การเดินยอดก็ สวยนะฮะสม่ำเสมอ นะครับ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นะฮะ นี่ก็เกี่ยวแขนง นะครับถ้าแรงมาก็นะครับ ก็ งดน้ำนะครับ เพื่อให้ กลุ่มดอกมานะครับเพราะว่าใบก็สมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็ นะครับอีกประมาณ นะครับประมาณ ไม่เกิน2 เดือนนะครับใบชุดที่ออกมาก็ น่าจะปิดนะครับ มาทำคลิปให้เพื่อนดูสั้นๆนะครับว่าการ เดินของกลุ่มปุ๋ยกลุ่มจักรนะครับแล้วก็ผสมด้วยนาโนฮิวมิคแคลนะครับตาไม่ขีดไฟ นะครับ ซึ่งเป็นสารฮิวมิกนะครับ ก็สวยๆทุกต้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ